อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะวันนี้กลับมากับผม ธนบดีดำนินนะฮะหรือว่าคุณไฟ Channel นั่นเองนะฮะตรงนี้ วัดรับประทานนะครับไม่รู้เป็นอะไร <coughs> อยู่ๆมันก็เป็นนะวันนี้เราจะมาสอนตั้ง macro เมาส์นโบ เป็น macro ปืนลูกซองของเกม พี บี นะฮะ ตอนแรกก็เข้าไปที่ เกมก่อน เข้ามาแล้วใช่ไหมครับมันจะเป็นแบบนี้แบบกด left click ไม่ได้เนี่ยมา กดมาที่ รูปฟันเฟืองนะฮะอืม ตั้งชื่อเขาเป็นอะไร shotgun ชอ T G U N shotgun นะฮะเสร็จปุ๊บกด new อ่ะมันก็จะได้แบบนี้มา กด start record ฮะมันก็ขึ้นแบบนี้โอเค นี่นะฮะแบบถ้ากดคลิกซ้ายในนี้มันจะกดไม่ได้นะมากด left button ตรงนี้นะเนี่ย อ่า left button click ปุ๊บมันขึ้นแบบนี้แล้วก็กดสาม หนึ่ง stop record นะฮะ delay ทุกนี้นะครับของนโบมีแค่ delay เดียวคือยี่สิบครับ มันจะเปลี่ยนเป็น delay อะไรก็ไม่ได้นะคือได้แค่ยี่สิบ ยี่สิบเท่านั้นนะฮะ อ่านะฮะผมมา บอกต่อให้ทุกคนรู้นะฮะ ขออนุญาตไม่เข้าเกมนะเพราะว่า เพิ่งปิดเมื่อกี้ไม่ใช่เพิ่งปิดมันหลุด เราก็จะได้แบบนี้นะฮะ ปุ๊บเราก็กดไปที่เมาส์ แล้วก็เลือกเลยครับเลือกว่าอยากปุ่มตรงไหนถนัดที่สุดอ่ะ ห้าสี่หกเนี่ยไม่จำเป็นเลย ห้าสี่สี่ห้าหกเออไม่จำเป็นเลย แต่ผมเลือกไปที่หกนะฮะเลือกไป left click ห้าอันแรก left click เลย อ่ะแล้วก็เปลี่ยนจาก นี่นะฮะเมาส์ button ที่หนึ่งหรือ left click อันแรกนะฮะเปลี่ยนเป็น macro key แล้วก็เปลี่ยนเป็น shotgun นะฮะ อันแรกก็คือ นี่นะฮะให้ติ๊กแค่อันแรกอันแรกก็คือ จำนวนครั้งไม่ใช่แม่งเหอะ ไม่รู้นะฮะกดติ๊กอันแรกยังรู้แค่นี้แหละ เราก็จะได้แบบนี้มานะฮะ กด apply อ่ะ ได้อย่างนี้ปุ๊บลองไปดู ดูซิว่ามันจะได้ไหม ใครดีแฟนไม่ เพื่อนเพื่อน เนี่ยอ่ามันก็จะขึ้นนะเนี่ย อ่านะฮะ วันนี้ก็ขอเนี่ยเออลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าจะกดแบบปรับให้เป็นเหมือนเดิมกด default เนี่ยครับปุ๊บกด apply อ่ามัน บั๊กนิดนึง วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอการสอนตั้ง macro เมาส์แต่เพียงเท่านี้นะครับ เหมือนแล้วตอนนี้ขอขอบคุณครับ